สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แอดมินน้อยไปเซอร์ไพรส์นะฮะตอนนี้ แอดมินน้อยไปเซอร์ไพรส์โอ้
มาแล้วแล้วแล้วไม่เป็นไรลูกขากางเกงไม่เป็นไรไปเลย โอ้โห
โอ้
เขินเขินพี่เอ็ม
ไม่ทายปิดหน้า ปิดหน้า ปิดหน้าเลย
โอ้โห
เห็นทางอยู่วะ
เขินหนุ่ม ไหนแม่อยู่ไหนอ่ะ ใช่เหรอ ใช่แม่ใครเนี่ยหึแม่หนู
แม่หนู
ไปเลยไปหาแม่เลยให้แม่กอดเร็วโอ้แม่คิดถึงใหญ่แล้วแล้วเอาไปเร็ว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 ประตูมาเดี๋ยวประตูมาเร็ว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 
อาย เอ้ยอายอีก
โอ้ยมา
อุ้ย
ไปไปกอดแม่ก่อนเร็ว
เปรี้ยวโอ้ยไม่คิดถึงหรอกว่าใช่ อะไร
เอาขืนได้
อร่อย มา
ไหน
ใครอุ้มขึ้นไปหาแม่ แม่ซื้อของเล่นมาให้ค่ะ อ่ะขอเปรี้ยวเลยอยากได้อะไรนะสีชมพูน่ะหันหน้าไปหาแม่สิอย่า
นั่ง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 
เอากอดแม่
หันหลังให้
นั่ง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 
หน่อย โอ้
มีได้โมเมนต์
ไม่กอดแม่เลยเหรอฮะโอ้ยทำท้าอยู่เลยสิเอ้ยเออมันทายป้อมซื้อๆดอก
อืม
เอากอดแม่ก่อนเร็วกอดแม่กันเร็วหอมแก้มแม่เร็วคิดถึงแม่จังเลยอ่ะฮะเออ
ไปกอด เอา เอา
เออรอให้แม่ยืดแขนเอาก่อน
เอ้ ยหอมเลยหอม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 
โอ้ ย เพราะว่าถ้าไม่ยื่น
หอม
แม่ปะ
ยืดแขนเอาเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นคืนอืมเขาอาย
อืมอายเออ
แม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า
ยิ้มแล้ว
เอ้า
ยิ้มแล้ว
เออแอบยิ้มอะเออ
เห็นไหม
อะไร
เอ๊ะ
เฮ้ย
อืมถืออ้อมกอดแม่แล้ว
หืมได้ยินไหมอุ๊ย
คนละสีแล้วนะกับแม่นะมินนะ
อะไรติดเท้าอ่ะ จะไปโรงเรียนไหม
ไก่หรือเปล่าเนาะบดทีนี้นะ
ดิน
ดิน
เอ
เออเท้าเออถูกต้อง
้ ย
หอมแม่หน่อย หอมหน่อย
พร้อมนะ
เอาขี้มูกติดแม่หน่อยนะขี้มูกติดแม่หน่อย
ใจข่อยแล้วแม่หากระฟื้น พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
ใครได้ผลกระชงมือ
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
อื
อู้ยบังทำไมผ้า
มเอาผ้าบัง
โอ้เอาผ้าบางอย่างอะไม่เห็นเลยเมื่อกี้อะโอ้ย
เอาผ้าบังอีกโอ้ยไม่บังไม่บัง
ซักอยู่บนนี่นะ
หึ
อืม
หอมไหม
หอมไหมอู้หอมไหมเขาถามว่าซักหรือเปล่าหอมไหม
อืมไม่เอา
ให้แม่พิสูจน์กลิ่นเอา
บอกว่าเอาเอาไปเปลี่ยนกับของพี่วันใหม่ มีแสงด้วย มีสีด้วยนะ
วันนี้มีอันอยู่อยู่จากมือมืดคืนนึงวะ
อืม
อืมแล้วก็ไปฉีดวัคซีน
วันนี้แม่ไปเล่นอันหมอลำซิงเนาะตอนแจ้งเนาะ
ตอนตอนเย็นตอนเย็นไปนอนกับแม่ไหมให้แม่กอดไหม
หนูแม่จะไป
แม่จะไปเที่ยว
แม่เรา
หมอลำ
หมอลำ
ไปเล่นหมอลำซิงแม่เราไปเบิ่งหมอลำ
ซิ่ง
พูดแม่ไปเลยไปเบิ่งหมอลำซิงมาเลย
ซิงนะวันนั้น หมอลำบ่หมอหมอลำซิงเนาะหมอลำ
หมอลำหมอลำ
มาเขียนได้นะ
ไปไหมมินจะไปไหม
ไปดูหมอลำกับแม่ไหม
ดู
ไปดูไหมน่ะ
ดู
ดูโอ้
เขียนเจอไปเลย
เอ้ยเขียนไป
รีไปดูหมอลำไปดูหมอลำแล้วจะชื่ออะไรนะ
ไม่เขียนไม่เขียนเอาเขียนอันนี้มาเอาตัวนี้เอาตัวนี้อะ
ฮะ
แล้วมัน
ให้แม่ซื้ออะไร
ซื้ออะไรนะสีชมพูนะบอกว่าอยากได้
จะได้ยัง
ลืมแล้ว
อยากได้ของอยากได้ลูกโบไหน
อืม
ฮะ
อยากได้ลูกโบเหมือนพี่เอ็ม
เหมือนพี่
สีอะไรนะ
อะไร
เอ็ม
อยากได้สีชมพู
ลูกบอล
ลูกบอล
สีชมพู เขาจะเอาสีชมพู
เอามีลายอะไรนะ
พี่ดามีดอกไม้ด้วย
อืมเอามี
มีดอกไม้ด้วย
ไม้
ดอกไม้
ของพี่บีเอ็มสีอะไร
สีผู้ชาย
มีดอกไม้ฉีดด้วยนะ
หืม
ของของพี่บีเอ็มมีอะไรติดด้วยนะ
มีที่ติดที่วัวติดด้วยนะ
มีวัวติดด้วย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่สีขาวดำเหรอ
ของพีเอ็มสีขาวดำ
อะไรติดเท้าอ่ะ
อะไรติดเท้าอ่ะ
อะไรติดหูเนี่ยเบิ่งดูแม่เบิ่งดู
ดิน
ลูกอมฉินทา
ลูกอมฉีกค่ะ
แม่นะหนูเจ็บ
หนูเจ็บ ไม่เจ็บหรอก
อ้าวแม่หนูเจ็บ
เจ็บเสือ
แม่บี
ไปเบิ่งอะไรของเรียน
แม่หนูอยากเอาไปโป้ใหม่แม่
เอาอะไรนะ
อ่อนแม่แล้ว
เอาไปโป้
พี่บอก
จะได้ไปหมด
อืม
ลุงบาชีย
ไปสั่งงอนเขาอยากได้สุดทาง
อืม
อืมจะง่วงแล้วบ่
มาอยู่กี่วันเนี่ยหึมากี่วัน
ไปสิ
ช่างใหญ่ถามว่ามาฉีดวัคซีนหรือยัง นายช่างใหญ่ถามอ่ะ รับวัคซีนหรือยัง
เจ้าที่ชิงฉีดเลยค่ะ
ฉีดตรงไหนใครฉีดให้
ฉีดแล้วเหรอคะ ยังไม่ได้ฉีดเลย
คุณหมอฉีดหนู
ฉีดตรงไหน
ฉีดแม่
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 คุณหมอฉีดแม่แล้วคุณหมอบอกว่าแม่แม่ไม่ได้
อืม
เสื้อเสื้อใครนะสีดำน่ะ
เอาไป
เสื้อใครสีดำอ่ะ
ชื่อพี่พลอยหลัวไฉ
มึงเดี๋ยว
ชื่อน้อยน้อยหลัวไฉ
ปล่อยซื้อมาแล้วมันน้อยแล้ว พี่พลอยใส่ไม่ได้ของหนูเอาไปซื้อแล้วเสื้อนอน
อันนี้นะวะ
เออ
อืม
ไหนดูสิ
มันเป็นเสื้อครอบบ่
เสื้อเออ
อืมเสื้อครอบหันละเอว
มันเป็นเสื้ออันเอล
อื
ลอย
ลอยเออ
ม
แม่
น้องก็ของหนูนะอันนี้มันวะ
ก็เหมือนนับตังค์ใส่แหละ
แม่หนูไม่เอาสีหนูอยากเอาสีเขียวนี่แม่
เออ
เออคุณจักสีเขียวแล้ววันนี้
อืมจากแล้ว
รู้จักสีด้วย
ไปโรงเรียนได้ยัง อยากไปโรงเรียนไหม
เอ้าแม่นี่มันเป็นอะไรแม่
ปากกาค่ะ
ปากกาสี
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีเขียว
ปากกาสีน้ำเงิน
เขียววันกึนอันสีอันนี้ได้ แม่สีอะไรแม่
หืม
สีอะไร
สีน้ำเงินดำสีเขียว
ถอดไม่ได้แม่
นี่เห็นไหมนี่อะไรนี่ หนูได้อะไรนี่ หนูไม่อยู่นี่แม่จิกไปแล้วนี่
แม่
เดี๋ยว
แม่ดีอะไรแม่
ได้ตังค์ห้าร้อยบาท
สีเขียว
เอาไหมตังค์
เอาไหมตังห้าร้อยนะ
เอาหนูอยากเอาสีเขียวแม่
เอาตังห้าร้อยไปซื้ออะไรนะ
ตอบไม่ตรงคำถามเลย
อืม
พอไม่เขียนไม่เขียน พอละ
เขียนเขียนเขียน
มันเปื้อนนี่ อันนี้งานแม่นี่
อืม
นั่น
เขียนในกระดาษนะลูก
นี่อ่ะเขียนใส่กระดาษนี่
เขียนในกระดาษนะพลิกมาพลิกกลับแล้วก็เขียน
ปีต้องเอาปาก
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
เขียนเป็นตัวเลขเลย
ไปไหมไปเที่ยวไหมตอนเย็นอ่ะ
นี้นะคะ คลิปน่ารักน่ารักของพี่มินน้อยได้เจอแม่นะคะ
ไปเที่ยวหนูเที่ยวกับแม่
ไปเที่ยวกับแม่
เจอกับแม่โอเค
ไปเต้นหมอลำซิ่งไหม
ไปเที่ยว อยากไปเที่ยวกับเป๊ะ
ฮะอะไรนะ
อยากไปกับเบ๊ะเบ๊ะไม่ไปหมอลำซิ่ง
เบสเต้นหมอลำซิ่งไม่เป็น เป็นแต่หน้าห้าน
อืม
ไม่ต้องไปเตียงตัวลำด้วยนะ
โอ้เต้นตัว
ตัง
อ๋อแต่ง
แต่งตัว
อืมแต่งตัว
ตัวรำ
ลำ
ลำเลยคนรู้
ด้วย
ต้องแต่งตัวลำได้
แล้ว อืม
ให้ไปโรงเรียนกับพี่โอนะเป๊ะ
วาวปิดเนี่ยเนาะ
จ้า
กับพี่
สายพอดีแล้วนะ
ให้แต่งตัวได้ไปโรงเรียนกับพี่โอนะ
จ้า
จ้า
หนูเลยไปแต่งตัวกับพี่โอแล้วนะ
อืมว่าเป็นให้ได้ไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
นี่วัดจำ
อันนี้ใครจำได้ไหมนี่
ต้องชื่อน้องพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
พี่
โอ้
โอ้
พี่เอ็
พี่เอ็
มา
ม
มให้รางวัลแล้วพี่เอ็ม
รอบนี้ มารอบนี้เป็นพี่แล้ว เยี่ยมเยี่ยม
เออพี่เอ็ม
โอ้โห
อืม
ใช่เหรอมิน
ลุงมันแก่ไป
อันนี้จำได้ไหมนี่ อันนี้จำได้ไหม
เซเซอ้นอยากได้อะไรเนี่ยพี่เอ็มเนี่ย
ใคร
ท่านเอง
อ้าวทำไมเรียกป้าล่ะ
เอา
เป็นป้าไปเป็นป้าไป
นะ
อ๋อ มินไม่ยุติธรรมเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
ใครอะเนี่ยใครอะ
เป๊ะ
อันนี้ใครอะ
นี่ใครคะ
ยาปัง
อืม เรียกป้าแล้วเว้ย
ป้าปาน
แล้วแต่อารมณ์
อันนี้ล่ะ ใคร
ตรงเอ็ม
เออ ให้เสมอกัน
กลับแล้ว เรียกพี่อาจจะอาจจะได้ของเล่นนะ
อืม
นิ่ง